วันนี้มาส่งงาน เอดส์ศึกษานะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโรคเอดส์เป็นเรื่องไกลตัว แต่ความจริงแล้วทุกวันนี้ยังมีคนติดเชื้อ เอช ไอ วี เพิ่ม ขึ้นทุกวันโดยเฉพาะในวัยรุ่นและวัยทำงาน สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเอดส์ไม่ได้ติดกันง่ายๆ อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด และสามารถป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้วิธีที่ถูกต้อง เอช ไอ วี คือไวรัสที่ทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกาย หากไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ติดเชื้อหรือป่วยง่าย ซึ่งเรียกว่าระยะเอดส์ แต่ถ้าเรารู้เร็วรักษาเร็ว ผู้ติดเชื้อก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติได้เหมือนคนทั่วไปครับ เอช ไอ วี ติดต่อสามทางหลักๆ คือ การมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน การใช้เข็มฉีดยาหรือของมีคมร่วมกัน การถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกระหว่างตั้งครรภ์ คลอดหรือให้นม สิ่งที่ไม่ติดต่อหรือคือการกินข้าวร่วมกัน การใช้แก้วน้ำร่วมกันกอดจับมือ หรืออยู่ใกล้กัน ซึ่งหลายคนยังเข้าใจผิด ทำให้ผู้ติดเชื้อถูกตีตราว่าไม่โดยไม่จำเป็น และเราจะป้องกันตัวเองยังไง วิธีง่ายๆ คือใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ไม่ว่า จะกับใครก็ตาม ตรวจเลือดเป็นประจำอย่างน้อยปีละครั้งเพื่อรู้สถานะของตัวเอง ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่นมีคู่นอนหลายคนสามารถใช้ยา พี อาร์ อี พี เพื่อป้องกันการติดเชื้อได้ สำหรับแม่ที่ติดเชื้อ ถ้าการถ้าเข้ารับการรักษาตั้งแต่ตั้งครรภ์สามารถป้องกัน การถ่ายทอดเชื้อไปยังลูกได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การป้องกันคือการสร้างความเข้าใจ คนติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่ได้น่ากลัวปัจจุบันมียารักษา ทำให้ เชื้อถูก กดจนตรวจไม่เจอ หมายความว่าไม่สามารถแพร่เชื้อต่อให้ผู้อื่นได้ เราสามารถเรียน มีครอบครัวและใช้ชีวิตได้เหมือนกับทุกคน เราควรให้กำลังใจไม่ให้รังเกียจหรือตีตรากันนะครับ เอดส์ไม่ใช่โรค ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องช่วยกันป้องกัน เริ่มต้นง่ายๆจากตัวเราเองก่อน ใช้ถุงยาง ตรวจตรวจเลือด และหา หากเจอคนที่ติดเชื้ออย่ามองข้ามเขาด้วย อคตินะครับ แต่ให้กำลังใจเขา เพราะเอดส์ป้องกันได้ เข้าใจ ไม่อาย ครับขอบคุณครับ เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ การส่งงานเอดส์ศึกษานะครับ ผมนายเศรษฐวิทย์ ชัยตนานนท์นะครับ หกเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่งสามสี่แปดครับ ครับขอบคุณครับ